โอ้เทโรสบายปีนี้สบายไม่ต้องดิ้นรนเลย
เหลือเชื่อ
เออเหลือเชื่อเลย
ผมใช้คำว่าพี่อ้นทำบอลแบบ เหลือเชื่อคือจริงๆอ่ะบอลพี่อ้นที่ต้องเป็นโค้ชเยาวชนทีมชาตินะ
เออ เออจริง
ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมา
จริง จริงจริง
คือบอลอย่างแกควรซูมสักU19
เก็บเลเวลไปก่อน
U21อ่ะ
U23
U21 เดี๋ยว U23 เดี๋ยว U23 ต้องเคี่ยวนิดนึง U19 U21 อ่ะผมว่าแกเอาได้เอาอยู่
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าเด็กทันแกสมัยเป็นนักบอลใช่ไหม
อ่า อ่า
และที่สำคัญคือการคุมทีมเขาอะ เพราะผมดูแล้วเทโรอยู่ได้เพราะการให้โอกาสเด็ก
อ่า
ที่เขาอยู่ได้ถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์ตัวผู้เล่นแบบว่าเอาดีกรีมาวัดเลยนะคือเทโรอยู่ได้เพราะการพี่อ้นให้โอกาส
ใช่ อ่า เงินเดือนบางคนได้ไม่ครบยังเล่นเต็มอย่างนี้เลยเอาลองคิดดูเป็นบางทีมนะเงินเดือนได้ไม่ครบเนี่ยนักบอลงอแงนะ
เด็กหลายคน โอ้โหเออ เหลือเชื่อ ครับ
ถูกป่ะนี่ก็ไม่ได้งอแงก็มีบ้างนะแต่ว่าก็ยังมีพี่อ้นที่แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
อืม ก็โค้ชก็อยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนอะเออครับ
เออก็อยู่กันอย่างเงี้ยเออโค้ชก็ไม่ใช่แบบได้ตังค์กันเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกัน
เออครับ ครับ
คือทรงนี้เนี่ยคือผมเคยเชียร์นะให้พี่อ้นไปทำทีมชาติชุดเด็กชุดเล็ก
ไม่เพราะเขามีพี่เปิ้ลใช่ไหม
ใช่
อภิเชษฐ์พุตานเป็นแบบเป็นคู่หูในการที่แบบปรึกษากันนะแล้วเขาเป็นสองคนวินัยดีอยู่แล้วไง
ใช่ ใช่คือผมมองว่าพี่อ้นน่ะแกเป็นคนที่ทำบอลได้ถ้ามีนักเตะศักยภาพ70อ่ะสมมติค่ากราฟพลังเหมือนในวินนิ่ง
ครับ อ่าฮะ
อ่ะมีพลัง70
ครับ
ก็จะใช้เต็มร้อยของ70นั้น
อ่าใช่ใช่ครับครับ
นึกออกไหมกับโค้ชบางคนน่ะนักบอลเก่งเลยแต่ใช้ไม่ได้ตามที่ต้องการอ่ะใช้ได้ไม่เต็มร้อยอ่ะคุณภาพมันก็
ครับ ครับ
drop ลง
อ่าครับ
นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างพี่อ้นเนี่ยเขามีเรื่องของจิตวิทยา
อืม
มีวิธีการอ่ะอย่างน้อยเป็นอดีตทีมชาติแล้วก็เป็นตำนานไทยลีก
ครับ อ่า
มันจะพอผนวกกับเด็กเนี่ย มันจะมีความเกรงใจแล้วอ่ะเด็กเข้ามาปุ๊บเฮ้ยโหพี่อ้น
อืม ใช่
ระดับดีกรีกัปตันบุรีรัมย์เก่า
ไม่แล้วพี่อ้น แล้ววินัยดีแกไปถึงสนามซ้อมเร็วไปเลยไงเออใช่
อ่า เรื่องนอกสนามไม่ค่อยมีผมไปถ่ายพี่อ้นนะเวลาไปถ่ายงานเทโรพี่อ้นถึงก่อน
ครับ
พี่อ้นเล่น weight ก่อนคนแรกเลยแล้วก็ค่อยมาคุมซ้อมค่อยมาวางแผนการซ้อมแล้วก็ไปดูน้องๆเล่น
ครับ
weight คือถ้าถามผมอะผมมองว่าพี่อ้นอะเหมาะกับการ ทำทีมชาติไทยชุดเล็กมากกว่าคนอื่นๆอ่า
U19 หรือ U21 ถ้าในมุมมองผมนะอ่า
นะประมาณนั้นแหละแต่ว่าเทโรอ่ะโอ้โหคิดดูดิไม่มีโค้ชคนไหนเข้ามาทำได้หรอก
ครับ
ถ้าทรงนี้นะ
ครับ
คือถ้าจะเอาแบบคุณภาพเท่านี้
อืม
แล้วผลงานเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบปีนี้ไม่ต้องไปลุ้นตกชั้นอะ
อ่า ครับ
อยู่อย่างเงี้ยบอกเลยนะไม่มีโค้ชคนอื่นทำได้แล้ว
คือเอาจริงๆนะ ด้วยการอยู่อันดับ8ของเขาใช่ไหมห่างจากเมืองทอง3แต้มห่างจากท่าเรือแค่4แต้มเองอะ
อืม อืม อืม
แล้วถ้าเทียบกับการลงทุนนะโอ้โห
ถูกโอ้โหคนละเรื่องอย่างนี้
เออ
<laughs> ก็เมืองทองซื้อ2ตัวปีนี้ ซื้อเอกนิษฐ์กับซื้อเจริญศักดิ์2ตัวนะ ได้เทโรทั้งฤดูกาลอ่ะ
อืม
ถูกป่ะเทโรยังจ่ายไม่ถึงเลยเดือนเดือนนึงอ่ะเออมันกลายว่าลงทุนเท่านี้ได้ผลเท่านี้นะโอ้โหเนี่ยผลฝีมือโค้ชแล้ว
ครับ เออครับ ครับ
ถูกป่ะมันก็ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะผมเชียร์มา สักระยะหนึ่งแล้วผมเชียร์พี่อ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ถ้ามีโอกาสทำทีมชาติแล้วสมมุติว่ามันดีก็ไปต่อชุดใหญ่ได้เราต้องวางแคนดิเดตเหมือนญี่ปุ่นอะ
ครับ ได้ อ่าขึ้นมาเป็นไล่ไล่ไล่มา
ญี่ปุ่นอะ ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างโค้ชบางคนก่อนจะมาทำชุดใหญ่เขาก็ทำชุดเล็กมา
ครับ
อย่างมาโกโตะเทกุราโมริอะตอนก่อนจะมาทำในไทยอะก่อนจะกลับไปทำเซนไดอะเขาก็เป็นโค้ชU23มาก่อนชุดที่ชนะทิพย์นี่แหละ
อ่าใช่ ครับ อืมอืม
ชุดที่2016อะที่ได้ไปโอลิมปิกอะ
อ่าจำได้
ก็ชุดนั้นอะจริงๆเขาก็จ่อจะทำชุดใหญ่อยู่แล้วแต่สมาคมญี่ปุ่นเขาก็ไปเอาคนนู้นคนนี้เอาไอ้นี่มาก่อนไงไอ้ โค้ชไทยเก่าอะ
ไอ้
นิชิโนะ
แต่เขาก็อยู่ในทีมงานผู้ช่วยด้วย
แต่เขาก็อยู่ในทีมงานผู้ช่วยคือมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นระดับเป็นเลเวลไปพี่อ้นก็อยู่อย่างนั้นได้ไงแต่แค่
อืมครับ
แกจะทิ้งเทโรหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
เทโรจะยอมปล่อยหรือเปล่าแค่นั้นเองนะแต่ว่าเรื่องฝีมือผมการันตีว่า
อ่าใช่ครับ ได้
พี่ชายผมเนี่ยโอเคมาก
ได้
นะครับ